พี่น้องครับตอนนี้กบขึ้นนะครับเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้ฝนลงเม็ดใหญ่เขาอีก
ในดอกผักบุ้ง
เอาแต่ต้าขึ้นแล้วพี่น้องครับนี่เหลืองๆครับ เอาถือเสือถืออยู่แล้วครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวมาออกเว้ย
บอขัดแล้วมันขัด
เอาเลย
เฮ้ยนี่พ่อธรรมดาแล้วเอ้างานเขาแล้ว
โอ้ย
แห้ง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 ฝนก็แห้งกบก็แห้ง งานเขาแล้วไปแล้ว โอ้บ่เวลามาอยู่รวมๆกันเป็นตะเบิงบ่
โอ้ยงามพุ้ยหลายห้ลายเติบเด้อ
โอ ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้องสุขุมสุขคนนะครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับในสอนหนุ่มอีสานยุคใหม่ครับพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
นี่เอานายพานใหญ่มายิงกบในคลองคือเก่าครับพี่น้องครับ
นายพันใหญ่ นายพันใหญ่มายิงกบหน่อย
อันนี้พาลุงมาเห็นคลองนี่เป็นไอ้บุลุงโอ้กบ
โอ้ยไปได้อันนี้พูดกบหลาย
เขียนลูกกบ
แต่มันบ่ใหญ่เนาะ
มันบ่ใหญ่เขียนลูกกบหลายห่างๆละ
เขียนลูกกบมันใน
<laughs> พาลุงมาเบิ่งครับ
ทั้งข้างบนให้หน้าน้ำมันแรงบัดนี้มันก็ทอดลงมาหากินน้ำในคลอง
หมายนี่คือหมายที่เฮามาใส่เบ็ดกันมื้อนั้นนะครับเด้อพี่น้องเด้อที่ว่ากบหลายๆมื้อนั้นครับเฮาได้ไปหลายเติบอยู่มันก็ยังหลายคือเก่าครับพี่น้องครับโตกินโตบ่กินเบ็ดก็มี
อ๋อ มัน หนีมาจากป่าเขานะป่าเขามันแห้ง
มาอยากให้พี่น้องรอลุ้นเบิ่งครับว่าพี่น้องว่ามื้อนี้เฮาสิได้กบต้นใหญ่แน่บ่ ว่าเฮาเห็นอันกบซ้ำรุ่นซ้ำ3นิ้วอัน2นิ้ว3นิ้วหลายครับ แต่กบใหญ่มันสิมีติดมานำบ่เดี๋ยวรอเบิ่งครับพี่น้องครับมื้อนี้
ก็บ่แน่แล้ว น้ำในคลองมันก็เลิก
มันต้นลงมื้อนี้ครับพี่น้องเด้อต้นลงต้นหนาลงเลย
คนเขาใจแสวงหา
ถ้าเบิ่งว่าสิขึ้นง่ายบ่พี่น้องครับกบขึ้นพร้อมกัน2ตัวครับพี่น้องเด้อ ตั้งพอเวลาก็ขึ้นตั้ง
นิ่ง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 ไปตั้งหุ่นเด้อนิ่งเด้อ
ลูกก็ขึ้นเดี๋ยวต้องพอเอาไว้ก่อนเด้อ
เอาไว้ก่อนเดี๋ยว
เดี๋ยวเบิ่งทางลุงครับ
ตั้งก่อนเดี๋ยว
นี่อยู่ข้างนี้เลย
ติ้งขิงกับบ่ได้เว้ย
ขึ้นพร้อมกัน2ตัวครับเห็นลงตัวเดียวด้วยนี่ เนี่ยรอสักครู่ครับเนี่ยเลื่อนผู้อยู่
โอ้ยถือคนนอกพอเอ้ย
ลองดูตัวแรกครับ เรียบร้อยครับพี่น้องครับ ตัวแรก
เอาเลย
เดี๋ยวเบิ่งทางผมครับ
เดี๋ยวนี่ก่อน
ตัวนั้นอ่อนบ่เห็นมันเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อเพอมันไกล
โอ้ยขาดแล้วเนาะขาดแล้ว
ฮะ อู้ตัวนี้ดีแน่เดี๋ยว
ในเขี้ยแห้งๆนี่
พอยิงแล้วอ่อนบ่เห็นนะ
นี่
นี่ครับพี่น้อง2ตัวมันเบิ่นครับพี่น้องครับ ดังปูเลยเห็นบ่นั่นเดี๋ยวสู้ไปผมไหม
เอ้ย
นี
ดังแล้วก็ปูปากโคตรปู
่ <laughs> เสียงดังปูเลยโอ้ตัวนั้น
ว่าแต่น้ำตื้นน้ำลึกอยู่ตัวนี้
ต้มกระบูได้เด่น มาธรรมดาเด่น ครับโอเคครับพี่น้องครับเป็น2ตัวนะครับด้วยพี่น้องเด้อทั้งลุงเอาตัวนี้เดี๋ยวตัวนั้นก็ได้สู้กันเขาละจับได้เลย โอ้โหจับตัวกัน นี่
รุ่นนี้ละนี่วะ
โอเค แล้วทางลุงครับ เห็นโดดแล้วตัวหนึ่งขึ้น2แม่เอาธรรมดาตัวนี่ใส่ดีเลย
ไม่ดีตัวล่ะ
เฮ้ย
โอ้
นี่ล่ะมัน จ๋าจ๋าดิ
อันนี้แค่ว่าท่านได้ไล่เลยครับพี่น้องครับ อันนี้แค่ว่าท่านได้ไล่ด้วยนี่คันไล่สิซ้ำใด
ถอดดู
เบิ่งตอนไล่ลงครับให้ต้นลงต้นลงของมันนังเอาหลายๆเลย เกือบ <laughs> ห้าขาวแล้ว แต่กระบุนตัว สองแต้มครับพี่น้องครับเปิดประเดิมโดยงามๆเลยครับเฮาได้ทายแบบต่อเนื่องเลย มา เดี๋ยวมาเบิ่งต้นเฮาไหลลงครับสิเป็นยังไงครับเฮาไหลลงต้นลงต้นลงเลยอย่างนี้มันยังสิเป็นตะเบิงครับพี่น้องเนาะเพราะว่ามันยังสิขึ้นพร้อมกันไปจังซี่แหละ
คุณ
เดี๋ยวอ้นสิขึ้น
คือป้ายภูเจ้านั่นนะเห็นบ่
มีแค่ว่าลุงเห็นนะครับเด้อ
นั่นเห็นบ่ คือป้ายภูเจ้านั่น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 ดำดำนั่นเห็นบ่บอลสามเหลี่ยมบอลแผนที่นั่นเห็นบ่
โอ้นี่เห็นแล้วเห็นแล้ว พออยู่นี่พออยู่ในผัก กลุ่มใหญ่เลย
อยู่ฝักกุมใหญ่เห็นบ่
อยู่ตะก้าง
เอออยู่ข้างกลางเห็นบ่เขานั่นเห็นบ่อยู่หัวยังเห็นนั่นเห็นบ่เห็นบ่
เดี๋ยว อ้นเห็นแล้วเด้อครับพี่น้องเด้อ
นั่นบอลหญ้าไว้เดขึ้นอันสุดท้ายนั่นเห็นบ่
ยังอยู่ โอเค
เอาไปเห็นแล้วเอา
พอละทีแล้วครับพี่น้องครับ
เห็นแล้ว
แม่น
ถนัดเด้อค่อยๆเด้อค่อยๆเด้อ
กบเลยนั่นเห็นตัวหัวเอาตาขึ้นเลยนั่น
เนี่ยเอาตาขึ้นเห็นบ่เอาตาขึ้นนะแม่นเห็นบ่
เห็นแต่ตานั่น
นั่นลาเหลียงๆนั่นแม่นละ
มันเอาแต่ตาขึ้นซื้อ
มันยิบยับยิบยับอยู่นั่น
เบิ่งครับพี่น้องกับยิงแต่ตาเลยครับพี่น้องนะ
เอาเลย
กบน้ำมันขึ้นลีครับมาดูมาตัวนี้ครับ
นี่
เรียบร้อย
ไอ้คน
ตายเลย
เอ้คือพอดีเลยได้เลยป่ะอ๋อเดี๋ยวเอาเลยข้างมันข้างมันนั่น
นี่แหละ นั่นอุ้ย
ประมาณว่าโอ้โหไปแล้วโอ้ยเดี๋ยวไปแล้ว
ลุดระวังลุด
พัดลูกคูไปลุง
อันนั้นน้ำบ่เลิก มันบ่สอดเด้
แหลุงคันนี้ครับ เฮ้ยแต่มันตึกจุดใต้เดี๋ยวมันเสือซื้อ
มันเสือลบบ่หัน
พัดลูกคูไปกับดูตัวงามเลยนี่คือไม่ต้องหก
ตัวใหญ่เด้
ตัวใหญ่
เดี๋ยวมาคันนี้ครับพี่น้องครับโอ้
แต่ตัวหน่อย
ลายแล้วเดี๋ยวตัวงามอยู่
ข้ากระต่ายเลย
กำสวมมาลุง
บ่สอดเด้นั่นมันสิ
นั่นนี่
ลุด
อย่าดีให้พี่ล่ะ
เศร้าโตเด้ออย่าเศร้าลูกผู้ กำโต
ไหนยัง
ได้ยัง
เจ้าตรงกัน
จับได้เลยบ่ ไปเลยบ่
ไปเลย
นี่
เบิ่งลูกผู้เบิ่ง
ให้ลูกผู้ใส่
ว้าย
เรียบร้อยครับพี่น้องครับ
ลูกผู้ล้มอ่ะนั่นยังว่ามันสิลุด
นี่ครับพี่น้องครับมันแห้งกว่าธรรมดาเด้อ
พอลุงลบขึ้น เดี๋ยวมันก็ขึ้นไหม
โอ้ยเสียดายดิตัวบักใหญ่นึงเว้ย
เดี๋ยวมันก็ขึ้น
อุตส่าห์ซ่อนข้างล่างก็ยังบ่ทันเว้ย
สายน้ำตื่นๆได้นี่
เขา
น้ำลึกๆยังไง
เขาปากมันพอดีเลย
มันแข็งดีจุด
เอามือข้างหน้ามันคั่วออกเนาะ
ยังว่ามันบ่ซอดยังว่า
โอ้ยโอ้โหประสอด
เดี๋ยวบ่โดนก็ขึ้นอีก
เสียดายดิอุตส่าห์ดุ่มเจ็ดว่าเว้ย
โอ้ยว่าได้แล้วเนาะ
โอ้ยว่ากลมๆมาเลยเมื่อกี้ของมาถึงจุดใต้เป็นถ่วงจุดใต้จุดใต้เป็นจังได
มันนั่งปลูกวะนี่
เป็นจังไดเลยบ่ได้ช่วย
นั่งอยู่หันละนั่งอยู่
เสียดายเถอะ
นั่งอยู่หันนั่งอยู่หัน
พี่
ว่าตีจะขึ้นย่ามใดเนาะขันเจ็บแบบนี้
ว่าแต่ตึก จุดใต้จุดใต้บ่แม่นตัว
จุดใต้นะว่าโอ้ยมันดิ้นขึ้นมันสยบเนาะ
เวลาเพิ่นไปเพิ่นบ่แม่นสำนึงครับพี่น้องครับ
บ่แล้ว มันยันพวกออกทั้งหนาไวไวไวปั้นคนเลือหลุด
แต้มนี้ผ่าได้ครับพี่น้องครับเดี๋ยวรอเบิ่งมันบาดเจ็บมันน่ะสิขึ้นหมุนบ่โดนนะครับพี่น้อง
บ่โดนแท้ ถือลิ้นไก่มันพอดีเลย มันเอามือขาหนามันควัก มันก็มุดจังหวะมุดเจ้าของเอาซ่อนพอดีเลย โอ้แต่มันบลากพักมากก็สิได้แล้วล่ะเลยก็ได้แล้วล่ะเว้ย นี่มือสั่นเลย ตัวใหญ่เติบได้นี่
ใหญ่ก็โตหันมาว่าใหญ่ก็โตหันอยู่
ใหญ่แล้วเนาะใหญ่3 นิ้วเลยตี นั่นนั่นนั่นขึ้น ว่ามันเจ็บมันอยู่บ่ได้ดอก
ไอ้
อยู่ข้างมองเก่ามันบางหันนั่น
เรื่อยๆหน่อยเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่เท่านั้นละเห็นแล้วนี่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 ละนี่นี่
ไอ้คนบ่เห็นเลย
เห็นแต่ตาคือเก่านี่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 เห็นบ่นั่นนั่นเรื่อยๆป้าบอนมานี่นี่นี่
ผมไปยังเดี๋ยวมันจะแนวไปผู้
น้ำพอลุงนี่เห็นบ่นี่ นี่เป็นแต้มนี่เป็นแต้มนี่
เดี๋ยวแนมแล้วไปผู้
นั่นนั่นเห็นบ่บ่ลงหุกเข้าไปน้อยๆนั่น
ถือบ่ละบัดนี้
นอนมุนบ่โดนครับพี่น้องครับกันกบเจ็บ
ถือ บ่ถือเดี๋ยวพอลุงสินำอีก น่า
เรียบร้อยแบบเก่าอีกแล้วถือบางๆอีกแล้ว
บ่
นะคุณลุงผมเป็นผู้เดียวบ่
ถือบ่อยู่
บ่หลุด
บางๆอีกแล้วครับพี่น้องครับ
คือเอาหยาดเลย
หัว
ตัวงามกว่านั้นอยู่ครับ
โอ้ยตัวใหญ่เว้ยโอ้ยถือท้องเว้ย
ตัวใหญ่ไหน ถือท้องบ่
นั่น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 
อีกแล้วเนาะ
ถือมือ ถือมือ นี่มึง
เรียบร้อยกำสวงมั้ง
โอ้ยเหลียดปิดหน่อยเดียวเอง
พุ่งกำสวงมั้งกำสวงโซ่มั้ง
เอ
เฮ้
ย
ยเอาไปลองงามงามเลยตัวนี้งามเลยครับพี่น้องครับ
ปิดหน่อยเดียวโอ้ย
ใส่พีพีไอ้ที่เขาได้ขึ้นมาเนี่ย แต่โยนไม่พูดเลย โยนยังพูดเลยวะ ไม่ได้ขัด ผู้หักบอกไปใส่กบไปใส่ เดี๋ยวพูดตั้งแต่โอเคครับพี่น้อง นั่นเป็นแต้มที่3ของเขาครับ
นั่งผมห้องเลยเด้อ
ครับตรงนี้เอาพอตัวหนึ่งนะครับเด้อพี่น้องเด้อตัวลงฟังพอเวลาตัวลงมา เข้ามานั่งแต่ตอนนี้เบิ่งบรรยากาศครับพี่น้องครับ
ฝนหน่อยเลยครับเว้ย
เดี๋ยวก็ เม็ดฝนลงแล้ว
ว่าที่ได้แน่ก็บ่แม่นเลยพี่น้องเอ้ยฝนมาไล่บัดที่นี่ไอ้ ดอกลูกดอกเท่าถือฝนก็ยิ่งบ่ออกเลยที่นี่
ยิ่งบ่ออก
มันหากัด
ลูกดอกได้เปียกน้ำดอกงานเขาแล้วครับพี่น้องยิ่งบ่ได้เลย
ลูกดอกเปียกน้ำงานเขาเลยบ่มีถุงยางห่อ
นี่คือข้อเสียครับ
ครับ
ถ้าฝนตกมานี่หูผู้กระพือ
พอเสียเลย
ก็เดี๋ยวรอลุ้นเบื้องต้นนี้ครับเด้อพี่น้องเด้อโอนอัปเดตให้เบิ่งครับ แต่พี่น้องครับต้นกกขึ้นนะครับเด้อพี่น้องเด้อ
ฝนจะตก นี่
ตอนนี้ฝนลงมิดใหญ่เขาอีก
ในดอกของบุ้งไอ้ในดอกอันเหลืองๆนี่เห็นบ่
โอนบ่เห็นนะครับเด้อพี่น้อง
นี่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 
เดี๋ยวลงสีไปก่อนโลดเอาสีไตก่อนนี่เนาะ
นี่นี่นี่เด้อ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 
อ๋อโอนเห็นแล้วครับพี่น้องครับเป็น
โอ้ฝนก็แห้งเด้อพี่น้องเอ้ย
เอาแต่ตาขึ้นแล้วพี่น้องครับนี่เหลืองๆครับ เอาถือเสือถืออยู่แล้วครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวมาออกเว้ย
บอขัดแล้วมันขัด
ขัด แล้วอะไรเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยหูตัวใหญ่เด้อ
เฮ้ยนี่พ่อธรรมดาแล้วเอ้างั้นเขาแล้ว
โอ้ โอ้ย
แห้ง ฝนก็แห้งกบก็แห้ง
คู่กับเปียก
ตอนนี้ลูกภูขัดนะครับพี่น้องเด้อ
เอาเลยเอาเลย
ลูกภูขัดนี่มันมักขาดครับ
เอ้ยโอ้
งานเขาแล้วไปแล้ว โอ้บ่เรียบร้อย
โอ้ช่วยบ้าง
เดี๋ ยวซูมมา
เอ้ยโอ้
เด้
ยนนไงทอกันเลย
โอเคครับพี่น้องครับ
นาน
เบิ้งครับฝนลงเม็ดตอนนี้ใส่เวลาเกือบถึง10 นาทีครับพี่น้องครับเบิ้งจนฝนลงเม็ดเหรอ
เอ้ย
ยังยิงแม่นคือเก่าครับพี่น้องครับยิงฟ้าฝน <laughs> แต่ลูกดอก
กูกับเปียก
เอาลูกดอกเสียงไต่เสือครับพี่น้องครับอุปสรรค
ภาษาแค่
นี่คืออุปสรรคครับโอ้ มันโมเมนคือปืนพานนะไม่ได้เพราะมันสิสู่ฝนสู่แดด
คันอันนี้เขาหู้น้ำแล้วแม่นเลย
<laughs> ขนาดของผู้คือจบชีวิตแล้วครับพี่น้องผู้นี่
โอ้เขาห้องก่อน
บ่
เออเขาห้องก่อนไปเขาห้องก่อน
โอ้ครับต้องเดี๋ยวพักโฆษณาครับพี่น้องครับเดี๋ยวเขาห้องก่อน ฝนมาแล้ว
ได้แล้ว
ได้แล้ว
ว้า
<laughs>
หมอจ้าใจตามฟังแล้วพูดว่า
ยิงกามฟังแล้ว
นั่น
โอ้งามๆเลยเห็นบ่นั่น
ได้
<laughs> ฝนมาจ้อย
พ่อผมเข้ามาแล้ว
<laughs> ครับน้องครับเดี๋ยวลบก่อนเป็นหนึ่งครับ ครับน้องครับตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วครับพี่น้องครับตกมาพอแต่อากาศดีซ้ำหนึ่ง
กูเก่าล่ะ
<laughs> พอแต่จริงๆหนึ่งเน่
บ่ทันเลย
ฮะ
เขียนลูกกบ
โอ้ย
คือยังบ่ยิงเอา
แต่โตบ่ใหญ่เท่าใด
ตัวบ่ใหญ่
สร้างมันสร้างมัน
บ่
กันบ่ใหญ่สร้างมัน
<laughs> ลงไปขู่ไปเลย
โอ้ยลูกไปขู่เว้ย
นี่ มันโดดลงมาจากพี่เลยแต่มันมาหยุดอยู่ใน
บ่
สร้างมันสร้างมัน
ตัวบ่ใหญ่บ่เป็นหยัง
เอา
มาครับมาพี่น้องเดี๋ยวเรามาเบิ่งข้องฟังนี่ดีกว่า
มันบ่เกินอาทิตย์ดอกมันใหญ่อาทิตย์กลัวๆมันก็ใหญ่แล้วกบมันกิน
อันถือขี้เดียนถือปลาเข็งหน่อย <laughs> บ่พอตีดอกไง
อีตัวเดียวไปถึงหน่อยมันก็ใหญ่ โอ้ยอันนี้ที่จะมีเลยเท่าด้วย เขาปั่นน้ำไว้ตัวนี่
คลองนี่คลองน้ำขาดนะครับพี่น้องครับฟังนั่นเพิ่นกันไว้ นี่พวกนี้มาขาดท้อเลยครับพี่น้องครับ
ขาดคอเลย
มีหลอบด้วยนี่ โอ้ปิดไว้แต่พูดเลยไหมปิดไว้แต่ในดินพุ่นไหม
ดูดน้ำขึ้นหน้ามั้ง
แบบปิดไว้เบิดเลย
ไรดีๆเด้อพี่น้องเอ้ย
ทางพอวิรัตนี่สิหกแน่ครับนี่
แห้งเลยโอ้ยรุดแห้ง
มันต้นจอมลงตัวมันมีนี่
หนักหนาอยู่หนาท้อง
พอตีแห้งพอนี่หมองพอนี่มันโอ้มันคักเลย ให้หมองพอน้องสิ เดี๋ยว เราหลุนไปเบิ่งก็เบิ่งเขาสิไล่ไปสิเรื่อยๆนะครับเด้อจนกว่าสิมีโต้ลงพุ่นละ เดี๋ยวรอลุ้นเบิ่งครับ พี่น้องครับกบขึ้นปิดมองครับพี่น้องครับ นี่มันเถียงนั่งกับพอวิรัตอยู่ฟังนี่แต่กบไปขึ้นฟังพูนครับบางอย่างใกล้เลย นี่ฝั่งนี้เห็นอยู่นี่ ยังอยู่คือเก่าอยู่หมองผักบุ้งคือเก่า เขาไปอีกเดี๋ยวบอกบุ้งมันใกล้แค่ไหน ใกล้ไปอยู่นะ นี่ฐานะตอนนั้นเลย ครับพี่น้องครับต้องค่อยๆครับพี่สิเถอะพี่น้อง มันอยู่ฝั่งพุ่นนะครับเด้อ อันนี้บ่เป็นกบที่แนมไว้ครับ กบที่ต้นลงมาท่านขึ้นเลย เดี๋ยวต้องเข้าไปอีกครับ หมูว่าจะเข้าไปได้ไกลซ้ำใด <laughs> คือตำไปเรื่อยไปด้วย โอ้ยมันซ้ำทหารเลยนี่
เดี๋ยว
อันนี้มันยิงกบนะครับพี่น้องเลยมาฝึกทหารเลยนี่ เซลนี่นะ
เอา
ถนัดปะ แล้วแต่ผู้ลุงเลย
ถือ
เอาเลยคันว่ามั่นใจมา
ต้องตกใจทั้งหลายสิบ่ได้ยิงนะ
ยานบ่ได้ยิงครับพี่น้องครับ
ถือกระเทือนแห้งเลย
มาเดี๋ยวอ่อนที่ซุกหนึ่งเบิ่งนะครับเด้อ
แน่เห็นแต่ ไอ้เหลืองน้อยๆฝุ่นในใบผักบุ้ง โอ้ยใกล้ๆ
โอ้ว่าแต่กล่องซุ่มไว้บ่ค่อยเห็นเลย นี่ลุงสิเตรียมยิงแล้วครับเด้อพี่น้องเด้อ เรียบร้อย
โอ้ย
โอ้ย โอ้มันเรียบร้อย
เดี๋ยว
โอ้เห็นไหมพี่น้องอะ โอ้แล้วมันเรียบร้อยโอ้เถอะ สวยนิดเดียว มันว่าแต่งูสวบ แต่มันหัวเห็นคนนี้ งานเขาแล้วลุงเบิ่งดูดอกดีแล้วป่ะใกล้แห้งนี่
งานเขาแล้วกู ใกล้กระถือขันมันสิถือ
บ่มันเขาหู
บ่
มันกำลังสิขึ้นเลยมันว่าแต่งูสวบมันทีนี่
ว่าจะงูสวบมัน
เสด็จแล้วมัน เลยว่าเรียบร้อย นี่ครับพี่น้องเหลืองๆนะพี่น้อง ตัวใหญ่อยู่เด้อ โอ้ข้ามฟังครับพี่น้องครับ
โอ้แม่อ้น้
โอ โหระยะนี่ครับพี่น้องครับไปจังไหน นี่ครับได้กล่องมันซุ่มเลยครับพี่น้องเดี๋ยวมันใกล้แค่ไหนนี่ โอ้โหข้ามฟัง <laughs> แต่มันนิ่งนิ่งนิ่งแล้วพ่อบุ้งติดจุดไหนเด้อ
ดีๆ
เดี๋ยวทั้งพ่อลงไหนพ่อลุงมาต้องลงไปหรอก
บ่แม่นหลุดไปหรอกบ่
บ่ยังคาอยู่
นั่น
นั่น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 เห็นหมดนั่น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 
โอ้
จัดตรงกันเรียบร้อย มา
ตัวใหญ่ทอกันเลยเว้ย
ว้า
นั่น
โอ้ตัวนี้ลายครับพี่น้องครับต้นตัวใหญ่ หมอใหญ่ระยะนี้ถือยาก
เอาผู้หัวขึ้นน้ำแม่ดอก
<laughs> ไอ้พ่อเอาโซ่กันโซ่มันเลย
เอ้ย้
เด โอเคครับ
ยากหยังล่ะกันสิได้หยังสิยาก แม่เพิ่นว่าแต่หยังสัวปืนเนาะ
<laughs> โอ้แล้วมันเรียบร้อยวะนะว่าแต่มันดิ้นในลูกภูบ่แม่นมันดิ้นหนี <laughs> เพิ่นว่าแต่ป้างูกัดขาทีนี่ โอเคครับพี่น้องแต้มเข้ามาเรื่อยๆแล้ว ถึงจังหวะอีกแล้ว
ตั้งของคนร่วมกัน มาอ้างงาน เผาแต่กบว่าเอากบเว้ย
ท่านผู้ชมมาชมเลยครับพี่น้องแต่กบมันบ่ใหญ่นะครับพี่น้องเด้อโซ่เพิ่นบ่งามครับ เราต้องงามกว่านี้
คันผู้ว่าเคยหากินไข่ซักงอกๆได้ก็ว่าได้กินดอก อีหลี
มันยาแก่มาเลี้ยงบ่
กันยังว่า
ไม่ใช่เก็บ
ว่ากันมันยาแก่มาเลี้ยงบ่อยู่แหม
แต่เป็นว่ายาแก่มาเล่นผมสิหามือหนึ่งสิได้พอสามโต้บ่
ไปครับเราเดี๋ยวลุงมันต้องไหมครับ ยังมีต้นลงเรื่อยๆอยู่
มีต้นลงจอมจอมแจมแจมอยู่
โอ้เอาล่ะจ่อมาแต่พี่ครับนี่อาทิตย์นั่งกันก็คือนี่ครับเด้อเขาสิหันหน้ายิ่งเสียปลานี่ครับมันต้นลงตัวนี้ แสดงว่าบ่ทันขึ้น
เครื่องบ่ท่านขึ้นแล้ว บ่ท่านขึ้นบ่ท่านขึ้น
โดนแห้งแล้วจะนั่งสู่อีกครับพี่น้อง
เดี๋ยวสินั่งสู่เบิ่ง จะเข้า
นี่ครับพี่น้องครับขึ้นจนได้เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นว่าเพิ่นเห็นแต่อุ่นบ่เห็นน้ำครับเพิ่นขึ้นนี่มองนี่ เบิ่งอุ่นสิซูมใส่อีหยังครับดำไปเบิดเลย
นี่ท่าเหรอนี่ชุ่มใส่อันดำๆนี่ได้ปุ่ม
ลุงเห็นแล้วบ่ ลุงเห็นแล้วนะ
นี่
อุ่นบ่เห็นนั่นเด้อ
นี่เป็นเงาเป็นเงาอยู่นี่เห็นบ่นี่ นั่นเห็นบ่ นี่เดี๋ยว
บ่เห็นน้ำเด้อ
อ๋อเดี๋ยวให้พ่ออุ่นยิ่งเด้อนี่เดี๋ยวพ่อลุงจะจู้ให้พี่น้องเบิ่งนี่แนวหน้าป้ายปูพ่อลุงนี่นะเห็นบ่นี่เห็นบ่นี่
ได้ก็หัวมันละ
มันเอายากเอาหัวมันหลุด นั่น
นั่นเถือกอยู่โอ้นี่บ่อยู่นี่โอ้ว่าแต่อยู่ในป่าพูน
โอ้ยว่าอยู่ในป่าเว้ย
<laughs>
พูดไปเอาพูดแล้วเดี๋ยวสิยัง
อ่ะ
ถือหลายบ่อเนี่ยเบิ่งคือจัง
อยู่ถึงไงทองแสดงว่า
ถือ ถือเจ็บจำหนึ่งถือเจ็บจำหนึ่ง
มันเป็นถือขาหนามั้ง
ย่านขาด
บ่ขาดบ่ขาด
ถือขาหนามั้งนะน่าจะเป็นขาหนา
ตุ้งอยู่ดอก
ทางรักเป็นกบ
เห็นกบสร้างมัน
ต้องไปเอาไม้เข้าไปเคลียร์โอ้มันแต่อยู่ในป่านั่นครับพี่น้องครับ
จะได้ให้จะได้ เป็นจังบุญหลังน้ำยังวะ
ออกมาทางผีหน่อยหนึ่ง
ว่าเอาบอลใต้มันเลย
ถือ
ที่น้ำพอ
ขาหนา น้ำบ่
น้ำ
ขาหนากันมันยันทีเดียวขาดได้เลย
ขาดใจมันบุญมันล่ะครับมันขี่ขาดอะไร นั่ง
ตัวสำนึงครับพี่น้องครับบ่ใหญ่เท่าโตกัน
บ่ใหญ่บ่ใหญ่โอ้ย
ซ้ำตัวเด็กใส่ตัวเด็กแหลกเข้าได้เลย ใส่นี่
เพิ่นเอาตีนถีบลูกผู้ ตัวซ้ำนี่เพิ่นยังหูแห้งโอ้ยซ้ำตัวนั้นซ้ำเต้าได้วางชุดตัวหันแล้วเว้ยเลี้ยงไม่ไง
ให้ไปดูมาโซ่บ้าง
กำละขึ้นมา
เอ้ยเขียด
กลับกระดูกโค้งมาบ้าง
กำลังจะ
โอเค
ถือปอดหมอ
<laughs> ถือช่วงขาหนาครับพี่น้องครับตัวนี้
มาพี่เลย เด้อ
ฮึบมาตัวงามอยู่สำนี่
ตัวงามอยู่ดอกซ้ำนี่ตีโต้
สี
น้อย
ตีตัวปนแล้วเพื่อน
กินกับผักไหมแซ่บพูด
<laughs> นะครับพี่น้องเดี๋ยวเราลุ่นเบิ่งเรื่อยๆครับพี่น้องครับเดี๋ยวติดตามเรื่อยๆครับอู้เบิ่งโค้งเขาติเลยยาวไปประมาณค่อยๆครับพี่น้องไกลเลย
เงา เลียดเลย
พี่น้องครับกบขึ้นฟังพอวิรัตครับเพิ่นว่าเพิ่นเห็นแต่ฟังจากถ้าอ่อนกับลุงกัญญาเนี่ยไปแนมบ่เห็นแล้ว
ข่อยบ่เห็นดิ บ่เห็นเลยเลย เอาอันนี้เคลียร์เอาค่อยๆเอาไม้เคลียร์เอาค่อยๆใบไม้นั่น
เดี๋ยวแนมองศาลูก องศาภูเบิ่งอะไร
สร้างมันค่อยๆค่อยๆ
ไอ้
โอ้ยปูนได้ฟังปูนทีปูน
ตอนนี้สิน้ำเห็น
ด่ากระช่างมันเอาแห้งเลยเห็นควม
เอา
เนี่ย
ถือบ่
ถือตีเดี๋ยวสิฟัง
โอเคครับพี่น้องครับ ยิงพาก้อหยาครับ
อาก้อนหาจับเดียวจับเงิน เออโอ้ยเอ้ยดิ่งขึ้นเลย ตัวใหญ่เติบเยอะเอ้ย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 
โอ้โห มาทำพอดี
น่ะเอ้ยซ้ำมันก็เอ้ยซ้ำมันก็เอาเว้ย
ต้องงามอยู่ซ้ำนี่ นะขึ้นโคกัน
เอ้ย ขึ้นดีดิ
มา โซ่เบิ่งกันนี่
น่ะเด้ก็งามปานนั้นแหละเว้ย
ตัวงามอยู่
ตัวงามอยู่
บ่หน่อยดอกซ้ำนี่
ปานนั้นว่าอันพวกมมาหาเพิ่นว่าโตบ่ใหญ่เพิ่นว่าโอ้ยกบเต้นลงมัน
<laughs>
บ่คือกบปานนี้เด้กบนั่ง
มา โอเคครับพี่น้องครับแต่พอมาเรื่อยแล้วมันแนมไปฝั่งนี้มันแนมบ่เห็นนะเด้อพี่น้องครับขออภัยครับเพราะมันบังหญ้าเลย
เด้อ
มากันแนมเห็นแต่ภูไกลๆเห็นแล้วคือพอเวลาจุดฝั่งนั้น
โอ้ยของอันนี้เนาะ
ไปครับได้รุ่นเบิ้งอีกเรื่อยๆครับพี่น้องครับ
อย่าลืมไปครับเด้อ
มาทีละโต๊ะสองโต๊ะเรื่อยๆอยู่ครับ มันสิเคาะไหลแล้วเมืองสิโดดเลย
เอาไปเรื่อยๆ โอ้ยก็เป็นตัวมีแล้วนะมันอยู่ปน
ฟังพอเวลานี้เป็นตะมีแห้งเพราะว่า มันสิหนากว่าฟังนี่ครับ ใช่บ่ แต่ป้านี่หลายแห่งเลยเด้อพี่น้องเด้อมันเป็นปลาเข็งหน่อยหรือป้าเอียงหรอกบ่อนเซลอยู่
คนหน่อย
ถ้านั่งนิ่งๆจะสิหัวมันบ่อน
คนหน่อย
ป้าเก่าๆเฒ่าๆมีบ่ มันเป็นลูกปลาเรื่อยๆแล้ว เขาใส่เบ็ดดิ มาครับมาพี่น้องเดี๋ยวเฮามาสรุปแต้มมันครับพี่น้องครับ
เอาสรุปมึง หลายๆ
<laughs>
บ่ให้เบิ่งนำเนี่ยว่าท่านเบิ่งช่วงอยู่
เวลามาอยู่รวมๆกันเป็นตะเบิงบ่
โอ้ยงามโอ้ยหลายได้หลายเติบเด้อ
โมครับพี่น้องครับ อันนี้ถือว่าเหลือตัวงามนะครับพี่น้องครับนี่
เดี๋ยวตัวใหญ่หลายตัวอยู่
ตัวใหญ่หลายตัวอยู่ครับ ตัวหลุ่นพอปนกับลาย
ตัว หน่อยก็รุ่นเท่าๆ
มันตัวไหน
หลายตัวครับพี่น้องครับ
มันผลแต่หัวปีมันก็ใหญ่
เฮ้ยพอแล้วนับเบิ้งไอ้ตัวคูบเอาน้ำไหลหมู
นับเบิ่ง เออ
ดูดป่ะ
มันเจ็ดโตทั้งคุบ
เอามือโคนะ
เอออันเออ
แมนอยู่
แม่นแหม
ได้เจ็ดโต
จำได้อยู่
โอเคครับพี่น้องครับได้7
เจ็ดโต
เออเจ็ดโต
ตัวครับเด้อพี่น้องเด้อ ถือว่างามๆเลยมื้อนี้
คนละ 3-4 โตอยู่
<laughs> โอ้คือเนี่ย
ตอนนี้ก็พอได้ปนอยู่
ก็ได้ปนอยู่พี่น้องมื้อนี้เขียดลูกกบ
เฮียน
กัดเทิงกบหน่อยละ
แม่บ้านก็สิบ่ได้คอมเมนต์ตาใส่ปานใด
ฝากกด
<laughs>
บ่ทนซื้อ
ไลค์กดติดตามแน่เด้อพี่น้องเด้อ
กดไลค์ติดตามให้ หนุ่มอ้นนะครับ
ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวข้องนี้มันยาวเลยครับพี่น้องเด้อกว่าสิยางสุดเดี๋ยวมือใหม่เอาไว้จังซี่ดีกว่าเฮาบ่เอาไปเบิดครับมือใหม่เฮาก็มาจอบยิงไปเรื่อยๆเอาแซ่พอกินครับพี่น้องครับ
ยาว ครับพอกิน
แตะบ้านเพิ่นก็ยามกลางคืนเพิ่นก็มาใส่ปกติได้บ่แม่นว่าแต่เฮามายิงจังซี่
บ่แม่นว่าพวกผมมาหากินดอกพวกเขาใส่คือกัน
ผู้เพิ่นใส่มันในหลายกว่านี้เลย
<laughs> หลายกว่านี้
มันพายไปเลยเด้พายกลับเลยเด้เครื่องสอบ
พวกผู้ใดเพิ่นบ่ยากผู้บ่มีกล้วยบ่มีงัวเพิ่นก็บ่ยากนำกล้วยนำงัวเพิ่นก็ได้อยู่เพิ่นมาหาเท่าก็ยากนำกล้วยนำงัวได้เกี่ยวหญ้าแน่หยังแน่
ไปเลย
ภารกิจมันหลายอย่าง
เดี๋ยวสิไปทำภารกิจอีกต่ออยู่
เดี๋ยวภารกิจต่ออีก
พอยามว่างๆเฮาก็มา
มาจะหากับข้าวกินเพราะว่าได้ซื้อเพิ่น
หากับเขาวกินสิละ ครับพี่น้องครับถ้ามาอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ทีมงานครับน้องพี่น้องเนาะเดี๋ยวมื้อเฮาจะไปหากินอีกอย่างก็รอติดตามเบิ่งครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ไว้สำหรับครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ